สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับทองเอกไทยเดนมาร์กอีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตกระเทียมป่าค่ะ ดูทุกคนกระเทียมป่าเรา อยู่ข้างๆ Calling House นะคะ Calling House ที่คุณแม่ทองเอกก็เคยออกคลิปไปแล้วนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นพระราชวัง แห่งสุดท้ายนะคะ ที่ เมืองใต้ของเดนมาร์กนะคะ เมืองชื่อว่า Calling ค่ะ โอ้ยดูกระเทียมที่เขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะคะทุกคน โอ้ยตายแล้ว มาเก็บกระเทียมกันค่ะ โอ้ยอีผักใบ นี้นะคะ อันนี้มันเป็น อ่า ผัก อันนี้เขาเรียกว่าตำแยแมวนะคะ นะตำแย มันตำแยแมวอะไรล่ะทุกคนตำแยฝรั่งนะคะ ตำแยฝรั่งนะคะ ตำแยแมวฉะนั้นนะคะ ไปแล้วนะคะ สมองสมองคุณแม่ทองเอก ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ยุ่งนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้ออกคลิปเลย ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าสล็อตซื่นนะคะ เป็นทะเลสาบของ อพระราชวังนี่แหละค่ะ วังก็เคยพาไปชมแล้วนะคะ อยู่ด้านบนนู้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูนี่ กระเทียมป่าทั้งหมดทั้งมวล เขียวๆนี่ไม่ใช่หญ้านะคะ ทุกคน กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ป๊าดทุกคนมาดู โอ้โห มัน มันได้ <laughs> ถ้ามันได้มี การขยายพันธุ์ที่แบบว่า เยอะๆนะคะ มันก็จะแทงหน่อออกมาแบบนี้ละค่ะ เยอะไปหมดทุกคนดู นะ หน่อแบบนี้ใช่หมดเลยนะคะอ่ะตรงนี้ยาวแล้ว ใต้ร่มนี้ ยาวแล้วนะคะ เริ่มยาวแล้วอ่ะ ประมาณนี้ก็ขุดกันได้แล้วนะคะนะเอาไปผัดนะคะ โอ้โหดูทุกคนใช่หมดทั้งหมดทั้งหมด <laughs> จะกินยังไงไหวเนี่ย เยอะขนาดนี้ตรงนี้ป่าหญ้าในนี้ก็แทงหน่อขึ้นมากันเยอะตรงดู นะ นะ <laughs> ทะลุทะลวงแทงพวกหญ้าขึ้นมาหมดเลยนะคะ ถ้ามันได้ขยายพันธุ์มันเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่ามันขยายพันธุ์ทั้ง ทั้งหน่อทั้ง เออเป็นตัวเมล็ดมันนะคะ มันก็จะปลิวไปตามลมอ่ะทุกคนนะขึ้นไปดู อ่ะขึ้นไปดู โอ้โห ปีนนะ ปีนเนินเป็นเขานิดนึงแล้ว นี่ตรงนี้ใช่หมดเลยนะไอ้ช่วงเล็กๆนี่ อ่ะ มัน มันถี่กันมากมันก็ ต้นเล็กนะคะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จดูตรงนี้ เป็นหนามหนามนี่ใช่หมดเลยอะทุกคน อ่ะ โอเค มาอัปเดตแค่นี้นะคะ แล้วก็ ไว้เจอกันนะคะ เอาที่ตอนไปเก็บ เดี๋ยวถ้ามาเก็บ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็จะลงคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคน วันนี้ไปละไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ